ถ้าว่าด้วยเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ศาสตร์มีมากมายหลายอย่างเลย แต่หนึ่งในศาสตร์ที่สำคัญที่สุดสำหรับการบริหารจัดการ นั่นก็คือการจัดลำดับความสำคัญนะครับ โดยเฉพาะยิ่งคุณต้องขึ้นไปเป็นผู้บริหารที่มีระดับสูงขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ การจัดลำดับความสำคัญ หรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า priority management เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลย หลายคนที่เป็นผู้บริหารแล้วพอเริ่มทำงานไป แล้วก็เจอปัญหาเนี่ย ผมก็บอกได้เลยว่า อย่างแรกที่เขามักจะเป็นต้นเหตุนะครับ ก็คือเรื่องของ priority management นี่แหละ นี้ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าการจัดลำดับความสำคัญหรือสิ่งที่เรียกว่า priority management ที่ผมพูดไปเนี่ยมันสำคัญอย่างไร
มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยนภักดีนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยถ้าขึ้นชื่อว่าเราเป็น Manager นะครับคำว่า Manager เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมแค่คนที่อยู่ในตำแหน่ง Manager นะครับ ผมไม่อยากให้เราเข้าใจผิดแบบนั้น คุณเป็น Officer คุณก็ต้องเป็น Manager ในตัวนะครับ คือมันเป็น Manager ในระดับของความเป็น Officer คุณเป็น ซี อี โอ คุณก็ต้องเป็น Manager เหมือนกันครับคำว่า Manager คือนักจัดการผู้จัดการนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ปฏิบัติเนี่ยเราทุกคนมีภารกิจมากมายครับ และเราก็ต้องจัดการมันในแต่ละวันนะครับ ประเด็นคือว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะจัดการงานให้มีลำดับความสำคัญได้อย่างที่มันควรจะเป็นเนี่ยปัญหาตามมาแน่นอนนะครับ ก็วันไหนที่ priority management มีปัญหานะครับ วันนั้นก็จะเป็นวันที่เราแบบปวดหัวสุดๆเลยนะครับ แต่ละอย่างวิ่งเข้ามานะครับ ใครคนนั้นก็จะเอาอันนี้ คนนี้ก็จะเอาอันนั้น เรายิ่งมีตำแหน่งสูงขึ้นมากเท่าไหร่ ก็มีหน้างานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับบางทีก็ต้องทำวางแผนทั้งระยะยาว ระยะกลาง ระยะสั้น ไหนจะ daily operation อีกนะครับ ยิ่งถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ สุดยอดแน่นอนนะครับ งานที่จะต้อง drive องค์กรให้ไปข้างหน้าก็ต้องทำ งานแก้ปัญหาแต่ละเรื่องยุ่มยิ้มเล็กน้อยแต่ละวันก็ต้องทำนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเวลามันมีมากๆ มันก็จะค่อยๆ drain นะฮะ คือดึงพลัง energy ของเราออกไปทีละนิดทีละนิดจนวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่า หมดแรงจังเลยพอถึงบ้านปั๊บก็ไม่เหลือแรงที่จะไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือต้นเหตุของการที่ทำให้เราต้องเจอปัญหามากมายในแต่ละวัน เพราะว่าปัญหาแต่ละอย่างที่มันเข้ามาเนี่ย ถ้ามันมาเป็นอย่างๆจำนวนไม่มากเนี่ย ผมเชื่อว่าด้วย skill ของคนทำงานเนี่ยเราก็แก้มันไปได้ครับ แต่พอมันมาหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยแหละครับ คือต้นเหตุของปัญหานะครับ ไปดูผลสำรวจก่อนนะครับ ทีมงานของเราก็ไปหาผลสำรวจมา เป็นผลสำรวจของ Harvard Business Review นะครับ ซึ่งผลสำรวจนี้ทำในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยไปสำรวจกลุ่มผู้บริหารระดับสูงในสหรัฐอเมริกาจำนวน หนึ่งพัน คนนะครับ ผลสำรวจนี้พบว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริหารระบุว่า Priority Management สำคัญต่อความสำเร็จในงาน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่า Priority Management ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่า Priority Management ช่วยให้บรรลุเป้าหมายในการทำงาน เพราะฉะนั้นจากผลสำรวจนะครับ ผู้บริหารโดยเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องของ priority management เป็นอย่างมาก แล้วก็มองว่าสิ่งนี้เนี่ยมีความสำคัญต่อความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาอย่างยิ่งเลยนะครับ ทีนี้มาเข้าใจ priority management ก่อนที่เราจะต้องลงมือทำงานก่อนนะครับ priority management ก็คือแนวทางการจัดลำดับความสำคัญนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้คุณ priority management ช่วยอะไรครับ ช่วยคุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มทางเลือกนะครับ และลดจำนวนขั้นตอนการทำงานได้ รวมถึงช่วยจัดสรรตารางเวลาในชีวิตประจำวันนะครับ ทำให้คุณสามารถที่จะใช้เวลากับงานที่มีความสำคัญมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ส่งผลดีต่อเป้าหมายในระยะยาวของคุณ ยิ่งคุณจัดการเรื่องนี้ได้ดีเท่าไหร่ จัดการสิ่งเล็กสิ่งละอันพันละน้อยในแต่ละวันให้มันเรียงระดับความสำคัญได้ดีเท่าไหร่ ในระยะยาวก็จะส่งผลดีกับคุณมากขึ้นเท่านั้น คำถามคือ แล้วสิ่งนี้ช่วยให้การทำงานในทีมราบรื่นขึ้นจริงด้วยหรือไม่นะครับ คือบ่อยครั้งที่การทำงานร่วมกันในทีมเนี่ยนะฮะประสานงานแต่นอนหนูหายไปก็กลายเป็นประสานงานนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยก็มีมาจากหลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารความสัมพันธ์ระหว่างคนในทีมไม่รู้ใครเป็นคนรับผิดชอบงานกันแน่นะครับ การมอบหมายงานการติดตามงานต่างๆ ก็เป็นเรื่องยากขึ้น รวมถึงทีมก็ไม่เข้าใจภาพรวมในการทำงาน เพราะฉะนั้นการจัดลำดับความสำคัญนะครับ ว่างานไหนควรจะต้องมาก่อนมาหลัง จึงเป็นวิธีที่จะช่วยลดความขัดแย้งในทีมได้ดีมากๆนะครับ อีกข้อดีของการเอาเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญมาใช้ในทีมนะครับ จะช่วยให้คุณสามารถที่จะจัดการปริมาณงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สอดคล้องไปกับเป้าหมายก่อนนะครับ ช่วยจัดสรรงานแล้วก็เวลาการทำงานของทีมนะฮะ ทีมคุณก็จะช่วยเรียงลำดับความสำคัญ ทั้งของตัวเขาเองและก็ทั้งของคุณนะครับ ส่งผลให้ efficiency หรือประหยัดเวลาในการทำงานได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยให้การติดตามงานหรือโครงการต่างๆ ง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ช่วยให้คุณแล้วก็ทีมเนี่ยเห็นภาพรวมในการทำงานของแต่ละขั้นตอนนะครับทำให้สามารถประเมินควบคุมเวลาการทำงานแต่ละชิ้นได้มากขึ้นเนี่ยถ้าพูดข้อดีของการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยนะครับ มันพูดได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แต่คำถามคือ การจัด priority management เนี่ยกับ time management เนี่ยมันต่างกันไหมนะครับ เวลาเรามาลงมือหน้างานเนี่ยอ่าเราว่าเราก็จัดการเวลาแล้วนี่นะครับ การจัดลำดับความสำคัญเนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนการจัดสรรเวลานะครับ มันมุ่งเน้นไปที่ว่าอะไรสำคัญจากของงานเนี่ยนะครับมากไปน้อยนะครับ ปัจจัยหลักที่เอามาประเมินเนี่ยก็คือ speed นะครับกับ importance ก็คือความสำคัญ สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องประเมินหน้างานคุณให้ได้นะครับ อะไรที่ทั้งเร่งด่วนแล้วก็สำคัญอ่ะก็อาจจะต้องทำก่อนนะครับ พอจัดสิ่งเหล่านี้ให้มันลงตัวมากขึ้นเนี่ยงานของคุณในแต่ละวันก็จะมีความลงตัวแล้วก็มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะต่างกับเรื่องของ time management time management คือการมองไปที่การวางแผนงานและการควบคุมเวลานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อประเมินประสิทธิภาพการทำงานให้อยู่ในกรอบเวลาที่เราจำกัดเอาไว้นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยประเมิน resource นะครับ หรือว่าทรัพยากรของเราในการควบคุมเวลาของตัวเองนะครับ รวมไปถึงสาเหตุที่ถ้าเรารู้ก่อนเราก็ อ่าสมมุติเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยมันถึง deadline แล้ว แต่เรารู้แล้วจัดการ time management มันไม่พอแน่ๆ ส่งงานตามกำหนดไม่ได้แน่ๆ จะได้แจ้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องหรือแจ้งหัวหน้าได้ก่อนล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้น time management และ priority management ถ้าเอา สอง อย่างนี้มาประยุกต์ใช้ร่วมกัน การทำงานของเราแล้วก็ทีมก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพขึ้นมากๆ กว่าการไม่เอา สอง อย่างนี้มาใช้เลย หรือใช้เพียงแค่อย่างเดียวนะครับ เราจัดการ priority แล้วนะครับ แต่เราไม่จัดเรื่องของเวลา มีสิบงานนะจัดลำดับเรียบร้อยแล้ว อะไรต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่พอหมดวันปั๊บทำไปได้แค่ห้านะฮะอีกห้างานไม่ได้ทำเพราะว่าเวลาที่ไม่ได้บริหารจัดการเอาไว้มันไม่พอนะครับไอ้ห้างานนั้นสุดท้ายก็จะกลายไปเป็นงานด่วนของวันต่อไปถูกไหมครับ ทีเนี้ยมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสองอย่างต้องมาพร้อมกัน priority management แล้วก็ time management ครับสิ่งที่คุณควรจะต้อง remark นะครับหมายเหตุเอาไว้ก่อนที่คุณจะจัดลำดับความสำคัญนะครับ คุณต้องตระหนักให้ได้ก่อนว่าไอ้เรื่องการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเป็นหลัก มันขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลักก่อนนะ อันเนี้ยหลายท่านอาจจะเถียงนะครับ ก็บอกว่าไม่จริงอ่ะมันอยู่ที่หัวหน้า หัวหน้าจะเอางานนี้ก่อน แล้วเราจะเราเนี่ยจะเป็นคนที่ไปบอกได้ไงว่าอะไรสำคัญก่อนสำคัญหลัง ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า การจัดเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยมันคือการตั้งคำถามในชีวิตของเราก่อนว่า ในชีวิตเราเนี่ยอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และสิ่งที่สำคัญรองลงมา มันจะทำให้เรามองเห็นภาพกว้าง แล้วก็ความสำคัญของทุกสิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตัวเองครอบครัว พอเราเรียงลำดับความสำคัญสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ เราก็จะมีสมาธิมากขึ้นกับสิ่งที่เราทำนะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยจัดลำดับความสำคัญแต่เรามองข้ามสิ่งที่เป็นชีวิตของเราไปครับ เรามองข้ามคนรอบข้าง มองข้ามคู่ครองนะครับ มีแฟนจะต้องแต่งงานนะครับ มีพ่อมีแม่ต้องดูแล มีลูกนะครับ หรือมีอะไรที่ตัวเองอยากทำในชีวิต เรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปเลย เราเข้าใจว่า priority management ก็คือการจัดลำดับเฉพาะงานเพียงอย่างเดียว พอเราจัดเฉพาะงานเพียงอย่างเดียวชีวิตเราหายไปนะครับ พอชีวิตเราหายไป เวลาที่เราต้องมานั่งนั่งทำงานแต่ละวันแต่ละวัน energy เราก็มีน้อยลง พอ energy เรามีน้อยลง วันหนึ่งที่งานมันมากขึ้นมากขึ้น ก็นั่งนั่งจัดลำดับความสำคัญเรื่อยๆ มันจะตั้งคำถามแล้วว่าไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ย มันใช่สิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ หรือไม่ energy หายไป แรงบันดาลใจ passion หายไป ไม่ใช่เรื่องดีเลย เพราะฉะนั้นเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกนะครับ งานก็สำคัญ ยังไงงานหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยสำคัญแน่นอน แต่ถามชีวิตเราก่อนว่าความสำคัญที่สุดในชีวิตของเราจริงๆ คืออะไร ซึ่งการเรียงลำดับความชีวิตเอ่อความสำคัญของชีวิตเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาช่วงอายุเราก็เรียงลำดับไม่สำคัญมาเรียงลำดับความสำคัญได้ไม่เท่ากันนะครับ ในช่วงอายุ ยี่สิบ ก็อาจจะชีวิตเราสำคัญแบบหนึ่งช่วงอายุ สามสิบสำคัญแบบหนึ่งสี่สิบสำคัญแบบหนึ่งในช่วงอายุ สี่สิบเนี่ยนะฮะหน้าที่การงานอาจจะสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าต้องอ่ามีรายได้มากๆ ถึงตอนนั้นลูกอาจจะเริ่มเข้าโรงเรียนเรียนสูงๆแล้วต้องใช้เงินมากขึ้นไหมต้องสร้างบ้านหรือเปล่าพ่อแม่ทำงานไม่ไหวต้องดูแลไหมแต่ละช่วงอายุ stage ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นการจัดเรียงลำดับความสำคัญก็ต้องทำตามในช่วงเวลาในแต่ละปีเราอาจจะมานั่งรีวิวเรื่องพวกนี้ ได้นะครับ แต่ต้องไม่ ignore หรือว่าไม่ลืมว่าเอ้ยการจัดลำดับความสำคัญไม่ใช่แค่เรื่องของงานอย่างเดียวมันมีเรื่องของชีวิตด้วยนะครับ เรื่องงานเนี่ยยังไงเนี่ยมันทำงานเนี่ยนะครับผมมีหลักอย่างหนึ่งทำเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดหรอกครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะทำงานให้เสร็จให้หมดเนี่ย แล้วมันมาเอา เอ่อเวลาของสิ่งสำคัญอย่างอื่นไปเนี่ยผมจะตั้งคำถามแล้วว่าผมจำเป็นที่จะต้องทำงานนั้นให้เสร็จณวันนี้ไหม ถ้าผมจำเป็นที่ต้องทำให้เสร็จโอเคถ้าเป็นครั้งครั้งเป็นอีเวนต์ ad hoc มาเป็นครั้งครั้งผมโอเคแต่ถ้าแบบทุกวันทุกวันมันมีแบบนี้ทุกวันผมว่าอันนี้ไม่ใช่ละก็ต้องมาปรับ process นะฮะเรียงลำดับ priority management ของเราใหม่นะครับเพื่อที่จะจัดสรรเวลาเพื่ออะไรสุดท้ายคืออะไรครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมต้องการเลยนะฮะของการไอ้จัด priority management เนี่ยก็คือเพื่อได้สิ่งที่เรียกว่าเวลากลับมาครับ เอาเวลามาทำอะไรครับมาเพื่อที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำจริงๆซึ่งมันอาจจะไม่ได้สำคัญที่สุดนะแต่ว่ามันก็สำคัญกับชีวิตเรา เช่นผมอยากมีเวลานั่งอ่านการ์ตูน ผมอยากมีเวลาเอ่อไปท่องเที่ยวกับคนที่ผมอยากไปถามว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญที่สุดไหมผมก็ตอบตามตรงนะมันไม่ใช่สำคัญที่สุดแต่ถ้าไม่มีในชีวิตผมเนี่ย ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับมันเป็นการพักผ่อนมันเป็นวิธีการในการผ่อนคลายของผมมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นชีวิตของผมอะนะครับแต่ถามว่าอะไรสำคัญกว่ากันเอาแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ผมนะครับลูกนะครับสำคัญกว่าแน่นอนอยู่แล้ว นี่คือนี่คือสิ่งที่เราก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญไม่ใช่ว่าถ้าผมเอาเรื่องการอ่านการ์ตูนใช่ไหมฮะหรือการได้ไปเที่ยวคนที่ผมอยากเที่ยวขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นความแปลกของการจัดลำดับความสำคัญเพราะฉะนั้นอยากให้มอง outcome ให้ออกนะครับเราจัดลำดับความสำคัญเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อให้เรามี process งานที่ดีให้การประสานงานในทีมประสานงานคนอื่นเนี่ยอ่ามันง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้น efficiency มีมากขึ้นแต่ final outcome ที่เราต้องการคืออะไร ความง่ายของงาน process ของงานแต่เราก็ต้องการเวลา ที่เหลือให้กับตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกันนี่คือ final outcome ที่ผมต้องการจัดการจัด priority management ครับนั่นก็ฝากเอาไว้นะครับคิดว่าการจัดเรียงลำดับความสำคัญน่าจะช่วยน่าจะเป็นสิ่งที่หลายท่านอาจจะมองข้ามไปแต่ว่าถ้าย้อนกลับมามองจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มองข้ามไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มวันนี้วันพรุ่งนี้ ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกนะฮะไม่ต้องไปจัดเรียงอะไรมันมากมันก็จะทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายวันหนึ่งเราก็จะไม่ต่างกับคนอื่นที่เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้แล้วก็ชีวิตก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่ได้จัดลำดับความสำคัญไม่ได้มีเวลาให้คนรอบข้างอย่างแท้จริงไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเองอย่างแท้จริงแล้วตัวเองสุดท้ายก็ energy ที่อยากจะทำมันก็หายไป passion ก็หายไปก็คงไม่ใช่เรื่องดี เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับลองเริ่มที่จะจัดลำดับความสำคัญเพื่อให้ตัวเราเองได้มีเวลาให้กับชีวิตที่เราต้องการจริงๆน่าจะเป็นเรื่องที่ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามและมาพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมมีคอร์สพิเศษที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกับ Case Study ในการใช้สูตรคิดอย่าง Startup ในการสร้าง Anitech ขึ้นมาจากศูนย์ มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มามอบให้กับทุกคนฟรีนะครับ ทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็ทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพ แล้วก็สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะครับ พร้อมได้เข้ากลุ่มสุด Exclusive นะครับ ที่เราจะมาสร้าง community เพื่อทะยานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน search ชื่อกลุ่มที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ หรือกด Link ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วมาทะยานไปด้วยกันนะครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัสพิเชยน